เอาละมื้อนี้มาพ้อกับช่างเพชรสุรินทร์
เราไปคือเก่า
บ่าวเพชรคือเก่า
ครับ ซอยเจ้าอ้ายซอยจุ
เป็นได้ทุกช่าง ช่างตัดผม ช่างม้าง ช่างแปลง เป็นได้เบิด เก่งขนาดเว้ย
ช่างเจาะหู
ช่างหยอดน้ำเต้า
หยอดน้ำเต้าก็เป็นบ่
พอ
พอ ออก ออก กี่เต้า เมือ เมือ เมือ
บ่แห้งบ่เฮ้ยดิ
เอาบ่จุ่มน้ำจะเพิ่มจังแล้วไว้
อันนี้ตัดผมอยู่ข้างโรงเรียน ช่างประจำโตมาบริการถึงที่ขนาด โอ้ หล่อแล้วกี่เต้าเอ้ย เมือนี่งัวควายแล่นหนีเบิดนำบ้านนะ โอ้ หนวดกระดกๆ หน่อยป้าโต
มานั่ง มานั่ง มันรถจักรเขาจอดเนาะ
เอ้ย เต่า
กว้างขวางคุ
เอาหมักแบบพวกแออัดเด้
บ่าวรัศมีจะเอาทรงหยัง เอ้ย
อย่าไปเห็นไหน เออ บางครั้ง
แต่จะทรงหยัง
เออ ทรงกินหอย
กินหอยเนาะ
แม่น
บ่าวสุขสนะ
ฮะ
ทรง
ทรงกินเห็ด
สกินเฮด โอ้ โอ้ย โพดหลาย
วันนี้
โอ้ หล่อหลายกี่เต้า อุ้ย ผู้สาวแหละนี่กูโคบ
ไม่แลนนะ
เสียใจ
คือมันตกแต่ว่า
โอ้
เสียใจนะ โอ้ย เขาบ่เสียพระยาตัด
เดี๋ยวหัวคนนี้ก็แล้วนะ
อย่างเงี้ยงหลายนะหมอนี่ก็ได้ หักขัว หักขัว ขัวหน่อยหน่อยหนึ่ง
เอ้ย บาดข้างเอง
โอ้
ไม่ก็ตัดกระบวน
มา มา กูจะตัดให้รัศมี
อ่ะ เอาออกไปถูด้วยบ่ได้นะ
มา มา สิตัดให้นี่
เอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยแล้ว
หัวละ 20,000 ได้เต้าเอ้ย
ทดลองก็ตัวเอามาตัดเขาเอ้ย
หนูทดลองแหละนี่ฮะ โอ้ย คือลายเท่าไอ้วางนี่ ปานกีดแล้วเว้ย
บ่ม่วน
พี่เต้าอย่าหายนะ คนบอกบ่หายเป็นสิได้
หาคนบ่เป็น
เอาคนบ่เป็น เอาคนแน่บางหนาหมดแล้วสภาพ
ขัวแหละ ขัวแหละ
เอาไปแกงหัวเลยแห้งหมดเลยสภาพ
เออ เบิดกับข้าวแกงหัวเลยเนาะ
จริงได้ป่ะเนี่ย ทำไม่ใต้
อย่าตีงไหน
คือบ่ใส่เบอร์
บ่ได้ใส่เบอร์ได้รุ่นนี้ฮะ
เอามาใส่ได้นี่ฮะ
มา มา รัศมี กูสิตัดให้มา แท้หัวโล้นเลยเนาะ
เจ้าเนี่ยสูงหลายสิบ่คือหัว
ถูขึ้นมาหน่อย โอ้ย
บางๆ เลย
โอ้ย
นี่คือขันได
อย่าว่าโอลาย เห็นว่าก็โอ้ย เมานี่ ใช่คือขันไดนี่ก็ซ้ำนี่แหละ
ได้เลื่อนดิ
อ่าน
โอ้ขี้กากวะเนี่ย
โอเคครับ
ว้าวนี่เนาะอันแดง
นี่นะในว่ามันคืออยากว่าวะ
ยังบ่แล้วเด้
น้อง
โอ้คัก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  รอแล้วพี่เต้าเว้ย
สุดอยู่ต้องสั่งมิ้นเลยเฮ็ดหยังกะ
ตัดแล้วบ่อยากตัดนำอีกเลย
มาแต่แรกก็มาตัดอีก
เส้นมันคือภูเขา
แล้วอีปลาลิ้นไหม
หัวนี่มันเสียคมมันซื้อใหม่เด้อฮะ
มันคมไว้แล้วสิโกนน่ะ
เสีย
เถยเถย ถ้าเบิ่งหัวที่สองเฮาบาดนี่
นี่นะ
เป็นอะไรกี่เตาเป็นอะไรเป็นอะไร
แม่ละบ่ รอแล้ว
งาม
ป้าเรียบร้อยแล้วหัวแรก
เดี๋ยวเรากินเต้าเดี๋ยวแก้เชื่อใช่แล้วนี่ฮะ
ป้าโธ่
ถ้าตกกระโลกเลยกี่เตา
สาวแหลนใส่กบโคบ
เมื่อจักมางามอ่ะ
ป้าเรียบร้อยแล้วเข้าไปเข้าไปไปที่ข่าวก่อนนะ
ผมกับผม ข่อยแล้วผมข่อยยาวหนึ่ง
ลากไปล่างล่างห้องน้ำถูก
ก่อนแหละ ช่างสันในกระตัดในผมว่าอะไรกัน
อ่ะมากันนี้ก็ได้
อ้าวกูหลุดจ้องคิวมันมาแต่วานนี่
เออแมนแมนคือมึงบนัดมาต้องเริ่มมาบริตัดดอก
อ้าวกูมาไหนต้องเดินมันไม่ได้ตัดเลย
บ่แก้บ่
บ่ต้องแก้นะ
บ่ฮอดบ่แหละ
เช้านะสุ
อบผิวขี้ยานยัง
แก้บ่
หัวที่สองเข้าไปแล้ว บ่าวสุขสนะเมืองซน
เป็นไง เป็นไง เจ๊ยัง
ปันได้หรือขี้เตานะ
บ่ไปแก้มือบ่ บ่ไปแก้มือบ่
ตะแลงเดี๋ยวกันชาแกงหยก
เรื่องอะไร
น่ะน่ะ
โอ้
ใช้แหวนบักเตาไปใส่
ที่จะไปกวดเอาหรอวะ
ขานะมันเอาไปแล้วเลย
เอาแหวนบักเตาดิ
ใช่แล้ว
เอาทรงเก่าก็ออกออกไปข้างในเขา
เอาครับลุบลุบหันลุบ ลุบลุบลุบมากินอะไรเกือบแค่กินเต่ากินกัน เอาลายเลย
โอ้คือสิไล่ไว้แท้
มีแยกอะไรกับทางแหวน
รอแล้วรอแล้วพอพอพอ
รอเลยนะดิ
ปลากี่เต่า
พอรอแล้วรอแล้ว
กระโดดเนาะ
มืดผมอยากตัด
โอ้เสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วแล้ว
ได้เลย
แต่ได้พูดมาภาษาแล้วคน
มาชื่อว่าไทย ผมมาชื่อเลยวะ
มาแล้วมาแล้ว
ผมมาชื่อแล้วมั้ย
โอ้หล่อเนาะ พอแล้วพอแล้ว
เด้อเด้อ
<laughs>
เนาะ
พอแล้วนะมึงสิเอาหักกระโดดแท้
มาด้วยเงานอนเลยนั่งนั่นเลยนะ
ว่า
โมเมนต์
เจ้าจ้องคิวแม่สิกะเกียมฮะ
ช่างนอกช่างนี่พี่หมอลูกค้านี่ช่าง
เจ้าต้องจองคิวไว้แม่นี่คอยจองไว้แต่เมื่อวาน
กูบ่เห็นได้จองกูยังตัดก่อนหมู่
สั่งนั่งไม่ได้เลยนะ
อย่างนี้ก็ได้คิวโตไปตัดอยู่ห้องบ่ได้บ่ ได้นะชื่อไปแล้วนะ
ได้ ชั่วโมงละ5,000
โอ้โอ้บ่ฮอดชั่วโมงจ้ะ
30 นาทีบ่แล้ว
บ่ฮอดชั่วโมงจ้ะ
เอาลุง
โอ้แล้วออก
ยังไง
ไปไม้เจียนะ มึงมาเจียแล้ว
เข้ามาให้เบิดเลยนะยกเว้นแต่ชื่อมึงนั่นแหละ
เอาบ่เชื่อบ่ได้บางทีก็คิดตัวเอา
เบิ่ง
แม่นอยู่ว่าวันที่5กี่นี่ฮะ
จัก
มื้อนี้วันที่5
เขาจะตัวได้หมด
อาทิตย์ที่หนึ่งนี่
ได้
แม่นแหละมื้อที่ห้าเหมือน
เออ ทึกเลย
กระทึก
ไม้ไม้
ที่ว่าไม้แล้วไม้แล้วบ่ได้ไม้บ่ได้มีคะแนน
มันต้องแบบ
ผมบักอันนี้คือหึงกระดอเท่าวะ
ยังว่า
อ้าวผมคนหล่อ
สิเป็นสมองเลยเอาบ่กี้เตาให้สะอด
ลงนี่แล้วหมดเลย
เคยเอาคราวเดียวแล้วหมูเตาแล้วเลย
ผมก็ขึ้นนะผม
เอาส่งยังบ่าวดงบัง
โซ่สิคิดจุด
ฮะ
เฮ็ดวะ
หมอนี่
ช่วงขี้เกียจกาตะโป้งอยนะฝาก
เออ
เท่านะขี้กลากไปห้องบ่ก็ลายไม่หัวเลย
ที่สองเรียบร้อยแล้วป้าแต่พอแล้วพอแล้วสิเอายังกระดอแท้หมอนี่
แก้มมันจะติดเนี่ยแก้ม
คิดใจมากี่เตาอีกเลยตีนในแก้มนะ
เอาแบบสัญลักษณ์ด้วยนะ
ก็ติดก็ติด
อืม
บ่ไม่ได้คิดนะเอามามานะมันขูดมันก่อน
หัวที่สามเข้าไปเข้าไปแท้หัวโหลนเลยบักรัศมีนะ
รัศมีตัดเองนะมึงไง
เออเอามากูจะตัดให้ไหม
อย่าดื้อหลาย
เอาสัญลักษณ์ไหน
ขีดทางนี้ขีดแล้วเอาคุณแม่
เตานะบ่ขีดคือบ่ขีดคิ้วนะโว้ย
หัวเอาดึงไปแล้วขีดหัวก็บ่ลาย
มันเครื่องปลาบ่
ปลาแล้ว
อยากให้ทุ่งน้ำอย่าแอ่เด้อตี
ใช้แบนนะ
ต้องเดินตัวบ่หมดไฟเถอะเว้ย
มันได้หัวละ80%
โอ้สามสี่หัวยัง80ผู้ทนขนาด
มันสิหมดแบตได้เลย
โอ้ยไม่ง่ายเจ้า
หาหัวหัว
บ่าวเพัดจัดไปสามสี่หัวนะมื้อนี้โอ้
พอแล้ว พอหลายก็
สี่หัวพอได้มื้อนี้นะ หัวละ10,000 40,000แล้วจ่ายเด้อรัศมีตรงเดียว
โอ้ยมากระป่ามาเลยย่านในช่าง
เอาเสร็จแล้วแล้วอดเอาอดเอา
สร้างกับเมื่อยกันไหน
สามหัวพุ่นเนาะ
มันหลายหลายกดดันแล้วก่อน ไม่เว้าไม่ทำ
ขีดขีดให้มัน
เอาให้มันร้อนๆแล้วเท่
หลอนบ่
วันจับ พอได้
แบบนี้เนาะ
ขีดข้างได้แหละซ้ายหรือขวา
โอ้มันก็ซ้ายคนสองซ้าย
เอาไปสองพุ่นน่ะ
ในวัน
โว้ เอาไปสองข้างพุ่นหมอนี่
ทรมานได้กินลาย เมื่อคืนอยู่บริษัทหัว
แสบว่ะ
มาเช้ามาเช้า
ขีดดีๆเด้อ
เอาเฉย
โอ้จะเอาลายขีดเด้อบักอันนี้
โย่
แจ้
ให้ประชาชนลงแล้วโทรหาแรง
อืม
ไอ้อีกโทรมา
มีขีดอีก
เรียกมันเหนือ
คือจางแล้วมันเข้มๆยู่ลง
เช้าได้มาเช้าเห็นเวียกกลางคืนซ้ำ
สามหมอสิเอาผู้บ่าวใหม่นะผู้สาวหมอนะ
เช้าเวียกกลางคืน
จะเจ๊ โอ้ยสา
ป๊าโธ่
เป็นคนลำรอไว้ว้าว
สองเครื่องได้เครื่อง
เอาทางหน้าอีก
ได้ปะ
แม่แล้วนี่มันสิมีห้อยมาแบบนี้
เอาต่ำๆเอาต่ำๆนี่เอาวางนี่
เอาของผมไหน
ลูกหัวไป
รูปดูนะ
แต่ของผมเลยว่ะ
ฮะแม่แล้วเอามองไหนมันคือเอามองหาแล้ว
นั่นแหละ
ของเก่ามันมีบ่ครับ
ของเก่ามันดึกแล้ว
มันสิวางนี่แหละของเก่านี่ สิบ่งามบ่
เอาหมองมันสิงามเลย
เออ
ของเก่ามันบ่งามนะคนเดียวหาก็บ่เห็น
แม่นเอาต่ำๆตกเว้านะมันจังถืออีกแล้ว อยากสูงโพดนะนะฮะ
สูงกับผมถัดแล้ว
ผมถ้าไปเจนนะ
เวียว
เอาของใหญ่ๆเอาของใหญ่ๆ
เช้าของอย่างมันไม่คือ
บ่งามเลย
ชอบพบบักเกี้ยใส่เกี้ยวอะไรเกี้ย
อย่างมัน
ผม
โอ้
ผมบ่เนี่ย
ก็บ่มักใส่เกี้ยว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เขาไม่ใช่เจียวเจอกี่ดอก ขึ้นคิว
รอแล้วรอแล้วพ่อ
ซื้อแว็กทำใช้ดีก็ได้
ตัวงามนะ
บ่